อ้าวสวัสดีค่ะวันนี้ก็
ตอนแรกก็ รถบัสไปนั่นแหละ แต่ทีนี้อยากก็อยากขึ้นเครื่องบินเลยรถทัวร์
เดินทางกลับ วันนี้เดินทางกลับโคราช แต่ว่าไปสายการบินเชียงรายกรุงเทพ ไปลงที่ดอนเมือง รอบมา ตกเครื่อง <laughs> รอบกลับไม่ยอมให้ตกเครื่อง ตอนนี้อยู่ที่สนามบินแล้วเหลือเวลาอีก เช็คอินอะไรเรียบร้อยละ เหลือเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง เครื่องก็จะออกนะคะ ตอนนี้ ตอนมามาสองคน แต่ตอนกลับเราได้คนหลงบางคนหนึ่ง <laughs> น้องใหม่คุณครูปัญญากรดาดคุณทศ <laughs> คนบ้านเดียวกันมาเจอกันอยู่เชียงราย <laughs> เป็นไงบ้างมาเครื่องบินครั้งแรก
เออตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นมาก
แล้วรู้สึก ดีใจค่ะที่ได้เจอครู
<laughs> ครู <coughs> พวกเธอได้ได้ขึ้นเครื่องเอ่ออายุยังน้อยเนาะครูได้ห้าห้าสิบกว่าจึงได้ขึ้นเครื่อง เออพวกเธอขึ้นไปเลย สบายสบายนั่งเหนื่อยเมื่อยเมื่อยตูด เออรู้ระบบการไอ้นี้ยัง รู้ระบบการเช็คอินหรือยังการจองตั๋ว พอทำได้แล้วเนาะ
ค่ะเรียนรู้จากคุณครูบ้างแล้ว
<laughs> ต่อไปสบาย เดี๋ยวไปต่างประเทศกัน โอเคเนาะ อันนี้มากับหลานสาวนะคะวันนี้
ห้าสองแปดแปดกรุงเทพมหานครขณะนี้รถของท่านจอดกีดขวางการจราจร
เขาเขาขึ้นหลายรอบแล้วคนเนี้ย
กรุณาเรียกรถของท่าน
แต่ต่อไปก็จะให้ขึ้นเดี่ยวๆ
ด่วน ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตอนนี้นั่ง นั่งรอเครื่องบินที่สนามบินแม่ฟ้าหลวง ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ จะกลับโคราช ซึ่งตอนมาตกเครื่อง ตอนตอนกลับก็เลยมาก่อนเวลาเยอะหน่อย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ มานั่งรออยู่ เราเอ่อของเรามาสายการบินไลออนแอร์ มาเอ่อเราได้มานั่งรอที่เกรดสามนะคะ เครื่องจะออกประมาณ เท่าไหร่นะสิบนาฬิกาสี่สิบนาที โอเคค่ะ